สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SINGHA THE KOP นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ผัก มาจาก สวนแมนนิตี้นะครับ ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ ลองทดสอบดูว่า ผัก นะครับ มันจะเป็นรสชาติยังไง นะ อร่อยขนาดไหน นะครับ ปกติผมชอบกินผักอยู่แล้วนะครับ ก็ ตอนวันนี้นะครับน้ำพริกมี2อย่างนะครับคือ น้ำพริกกะปิ กับน้ำพริกปลาทู ที่ตำแล้วเผ็ดมาก เผ็ดจริงจังอ่ะ ผักแรกนะครับ เป็นผักกาดขาวนะ นะครับ ผักกาดขาว สดๆก่อนแล้วกันนะครับ กรอบมาก กรอบและหวานด้วย หวานติดคอเลยอ่ะหวานมาก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องกินกับไอ้น้ำพริกปลาทู นะครับ ปลาทูนะ กรอบจริงจัง อ่ะ ผักต่อไป จากสวนมาเนริตี้ ผักปักหิน สมัยก่อนเนี่ย เวลากินต้องอย่างนี้นะครับกินผักเนี่ย อันนี้น่าจะกินเข้ากับ น้ำพริก กะปิเนาะ แมนตี้บอกว่าขม มันไม่ขมนะขมอมหวานอ่ะ มีอะไรอีก จากสดๆอันนี้คือผัก โอ้นี่ไว้กินกับ เอาไว้กินกับ ขนมจีน นะที่จริงๆขนมจีนก็คือ ผักอีตู ภาษาไทยเรียกว่าอะไร โอเค กรอบมาก ต่อไป ผักชี เมื่อกี้ผมบอกว่าผักชีเนี่ย แก่ นะครับ ดูดิว่าแก่รสชาติเป็นยังไง จริงๆนี่ก็เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมคนชอบกินผัก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมกินได้หมดแหละ เรื่องผัก ผักชีต้องกินกับ น้ำพริกปลาทู ลองดูนะครับ เม็ดหนึ่ง พริกปลาทูทำเองนะ มีอะไรไหม โอ้โหเยอะมาก เยอะเกิน เขาให้เอาให้เยอะมากเลย โหระพา ผักชาวบ้าน โหระพา เชื่อไหมว่าโหระพาเนี่ย มีเรื่องของการ ช่วยของระบบขับถ่าย เรื่องขับลมนะครับ ชอบกินนะ กินกับอะไรก็ได้ น้ำพริกก็ได้นะครับ ว้าว โอเคเลย แต่ที่ชอบที่สุดก็คือโหน้ำพริกเผ็ดมาก ผักเนี้ยเดี๋ยวตัดเผ็ดหน่อย ตัดเผ็ดตัดเผ็ด มันหวานอ่ะ มันออกหวานอ่ะ น้องๆเด็กๆที่ ไม่ชอบกินผักนะครับลองกินดูดิ หวานอร่อยกรุบกรอบนะครับ ผักเนี่ย สมุนไพรไทย ชอบมาก ทุกอย่าง ลองดูน้ำพริกกะปิ กับ นี่ชิ้นหนึ่ง อ้าวลวกซะงั้น ตักมา ล่วงแล้วตาม ชอบมาก ผักอีหิน จักหน่อย แก่แล้วนะครับ ต้องกินของพวกนี้ 40 อัพเนี่ยต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว โอเค ผ่าน ผัก จากสวน แมนอิลิตี้ โอเคนะครับ